ของจังหวัดพังงาเรานี้แทบจะไม่มีรายงานว่ามีซีเวียหรือมีอาการต้องนอนโรงพยาบาลต้องอะไรไม่มีเลยครับ
เอาโควต้าวัคซีนมาก่อน ถูกไหมครับแล้วท่านไม่ลงรัฐบาลบอกเอ้านี่ผมจะให้โควต้า 150,000 คน มาลงทะเบียนกัน 30,000 เอง แล้วอีก 120,000 จะไปไหนอ่ะ ไปให้จังหวัดที่เขาอยากได้ดีกว่าไหม
ออกมาฉีดกันนะคะ เพื่อพังงาบ้านเราค่ะ ให้ได้ปลอดภัย
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับ ผมขอให้ทุกท่านนะครับ มาร่วมกันรณรงค์นะครับ บอกพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกคนมาช่วยกันฉีดวัคซีนกันครับ
มีการลงทะเบียนแล้วหลังจากนั้นก็มาฉีดวัคซีนที่นี่ก็พี่ๆบริการดีมากค่ะเขาก็บอกขั้นตอนว่าจะต้องฉีดยังไงบ้างสำหรับเข็มที่1นะคะก็ไม่ได้มีแพ้หรือว่ามีอาการข้างเคียงอะไรนะคะจนตอนนี้ก็เข็มที่2แล้วก็เลยมั่นใจมากสำหรับวัคซีนตัวนี้นะคะเพราะว่าตั้งแต่ฉีดเข็มที่1มาจนถึงเข็มนี้ค่ะจนตอนนี้ก็ ยังสบายใจได้แล้วก็ชิลมากสำหรับการฉีดนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพังงาทุกท่านนะคะให้มาฉีดวัคซีนกันให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าวัคซีนก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกแล้วก็เป็นตัวป้องกันอีกทางหนึ่งที่จะทำให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะแล้วก็อย่างก็คือสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากการฉีดวัคซีนก็คือการสวมแมสการล้างมือและก็การเว้นระยะห่างนะคะ
ยิ่งฉีดมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับเราป้องกันโรคโควิด
ผลข้างเคียงโดยข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทุกยี่ห้อวัคซีนนะครับ แต่ว่าการดูแลควบคุมโดยการแพทย์นะครับ แค่1ในล้าน1ในแสนนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าทุกท่านที่อยู่ภายใต้การดูแลควบคุมของแพทย์ของพยาบาลนะครับ ก็ขอให้มีความมั่นใจตรงนี้นะครับ
เราต้องการฉีดวัคซีนให้จบ 70% ภายใน 3 เดือน
ผมอยากจะเชิญชวนให้ สมาคมประมงของจังหวัดพังงาสมาชิกของ สมาคม เรือประมงจังหวัดพังงาเชิญชวนให้มาฉีดวัคซีนมารับวัคซีน
คือเข้มเละที่มาฉีดก็ บางคนมันก็มีเคล็ดเหนื่อยมั่งแต่ว่าบางคนก็ไม่มีแต่สำหรับของผีคือไม่มีค่ะ ไม่มีผลเลยแต่แบบเขา ดูอาการก็ไม่มีเลยค่ะ ก็คือถ้าว่าพูดถึงวัคซีนก็คืออยากให้น้องๆพี่ๆป้าๆน้าอาก็มีสิทธิ์ฉีดเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะได้ป้องกันตัวเอง
ถ้าเราสามารถฉีดวัคซีนได้มันก็จะสามารถแก้ปัญหาอย่างอื่นได้ตามมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าเรื่องของสุขภาพเรื่องของสังคมเรื่องของเศรษฐกิจ
วันนี้เนี่ยเรากำลังสู้กับ สงครามโรค เรารอดคนเดียวเป็นไปไม่ได้ ถ้าเรารอดเราต้องรอดไปพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิคุ้มกันหมู่เป็นสิ่งที่ เป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดตอนนี้นะครับ
วันที่30ที่ผ่านมานะครับพี่น้อง ผมก็ฉีดครบ2 เข็มแล้วนะครับก็พี่น้องแล้วแข็งแรงนะครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับเชิญชวนนะครับวัคซีนล็อตต่อไปเนี่ย พี่น้องมาลงทะเบียนกันนะครับมาฉีดกันนะครับเพื่อในการใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยเราต้องอยู่กับมันนะครับอยู่กับ เชื้อโรคนี้นะครับหลีกไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวพังงาทุกคนนะครับมาฉีดวัคซีนกันนะครับ เพื่อจะเราจะได้ มีภูมิต้านทานหมู่ สามารถแก้ปัญหาโควิดครั้งนี้ไปด้วยกันได้ครับ
ครับพี่น้องชาวพังงาครับ ผมรับวัคซีนมาแล้ว2 เข็มนะครับซีโนแวคไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็ปลอดภัย มั่นใจได้ผมไปได้ทุกที่วันนี้เพราะมีวัคซีน2 เข็มแล้วมาฉีดกันเถอะครับ